สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง cryptopop นะครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ผมรีบอัดนะครับแล้วเดี๋ยวไปทำธุระเนาะก็อยากจะอัดแบบสบายๆนะครับไม่ได้เปิดกล้องนะครับสำหรับหัวข้อคลิปในวันนี้เนี่ยคือจะมาเตือนเพื่อนๆนะครับต่อให้ Bitcoin จะมีข่าวดีแค่ไหนหรือว่ายังไงก็ตามเนี่ยเราอย่าเพิ่งกล่าวกันเกินไปนะครับคือบางคนเนี่ยอาจจะมั่นใจมากๆเนาะเพราะว่าเนื่องจากว่า Bitcoin มีข่าวดีเนาะไม่ว่าจะเป็น Bitcoin ได้เป็นทุนสำรองประเทศนะครับแต่แน่นอนนะครับว่าข่าวดีเนี่ยทุกครั้งที่มีเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันจะขึ้นหมด ถ้าเกิดว่าทุกครั้งที่เป็นข่าวดีแล้ว Bitcoin ขึ้นนะ แปลว่าทุกคนบนโลกนี้จะรวยกันหมดถูกไหมแล้วถ้าเกิดว่าทุกคนบนโลกนี้รวยกันหมดเนี่ยเศรษฐกิจมันจะพังนะครับ ดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆต้องเข้าใจนะว่าจะมีแค่คนบางส่วนเท่านั้นแหละนะครับที่จะได้กำไรจากการเทรดบิตคอยน์จริงๆเนาะ ดังนั้นเนี่ยเรามาดูกันไหมว่าการจะเทรดให้ได้กำไรเนี่ยต้องทำยังไงนะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปกันนะครับ จะบอกว่าสำหรับคนที่ยังไม่มี Exchange เล่นนะครับ สามารถสมัคร Exchange Bitget ผ่าน cryptopop ได้เลยนะครับ ลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนะครับ เพื่อนๆจะได้รับส่วนลดค่าธรรมเนียม ไม่ว่าจะเป็นการเทรดฟิวเจอร์หรือว่า spot ตลอดชีวิตนะครับ อย่างแรกนะครับ การที่เราจะเทรดแล้วได้กำไรในโลกคริปโตหรือว่า Bitcoin เนี่ยนะครับ ก็แน่นอนว่าเราต้องยอมรับความจริงจากกราฟก่อนนะ อย่างแรกที่ผมอยากให้เพื่อนยอมรับเลยนะครับ คือ Bitcoin เนี่ยกำลังเป็น bearish divergence นะครับ เป็นการทำ high ใหม่ที่สูงกว่า high เก่า แต่ อาร์ เอส ไอ ของ Bitcoin เนี่ยกลับทำตรงกันข้ามนะครับ คือทำ high ใหม่ที่ต่ำกว่า high เก่า อันนี้เนี่ยเป็นสัญญาณของการกลับตัวเนาะ เพื่อนๆสามารถไปหาข้อมูลเรื่อง bearish divergence เนี่ยเพิ่มใน Google ได้นะครับ แน่นอนว่ามันไม่ได้มีแค่ปัญหานี้นะครับ ปัญหาต่อมาเนี่ยก็คือ bearish engulfing นะครับ เป็นการเกิดแท่งเทียนใน time frame month ซึ่งเป็น time frame ที่ใหญ่มากนะครับ สามารถกลับเทรนของ Bitcoin ได้เช่นเดียวกันนะคำว่า bearish engulfing เนี่ยคือแท่งสีแดงเนี่ยกลืนกินแท่งสีเขียวก่อนหน้า หรือว่ายาวกว่านั่นเองนะครับ พอเกิดขึ้นปุ๊บ สามารถเป็นสัญญาณของการกลับตัวได้ ยิ่งเกิดบน top เนี่ยยิ่งอันตรายนะครับ แต่ยังไงก็ตามสิ่งที่เราต้องสังเกตที่สุดในตอนนี้นะครับ คือแท่งของเดือนเนี่ยจะปิดยังไงนะครับ จะปิดเป็นเขียวแบบนี้หรือเปล่า ถ้าปิดเป็นเขียวแบบนี้ถามว่าดูดีไหม ก็ไม่ได้ดูดีนะครับ ต้องเป็นการปิดเขียวขึ้นมายืนเหนือแท่งสีแดงก่อนหน้าเนี่ย ถึงจะเป็นการหักล้าง bearish engulfing นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่ใช่เนาะ ยังเป็นสีเขียวหรือถ้าเกิดแย่เลยเนี่ยคือเป็นสีแดงลงมานะครับ อันนี้เนี่ยเป็นการ confirm เลยนะว่า bearish engulfing เนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นจริงๆนะครับ และถ้าเกิดเพื่อนๆมาดู time frame เล็กนะครับ ก็แน่นอนว่าเรื่องนี้เราพูดกันทุกรอบอยู่แล้วเนาะว่ามันไม่ผ่านเส้น trend line ตรงนี้นะครับ เป็นเส้นแนวรับแนวต้านของ Bitcoin ในช่วงนี้นะ ใน time frame day เนาะ ก็จากที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมอยากจะมานำเสนอความคิดเห็นผมนะครับ แน่นอนว่าผมสามารถผิดพลาดได้นะ เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องฟังผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ แค่นำไปปรับปรุงกับแผนของตัวเองก็พอสำหรับผมในตอนนี้เนี่ยผมคิดว่า Bitcoin เนี่ยมีโอกาสเข้าสู่ตลาด bearish ในระยะกลางหรือระยะยาวมากกว่าที่จะเป็น bullish นะครับ คือในการเข้าสู่ bearish เนี่ยมันสามารถเป็นได้หลายแบบนะ ไม่ว่าจะเป็นการตกลงไปเลยถูกไหมครับ กับการขึ้นไปเล่นในกรอบ high ใหม่อีกรอบแถวๆนี้แหละ แต่ว่าไม่ได้ขึ้นไปสูงมากกว่านี้แล้ว แล้วก็ค่อยร่วงก็ได้ หรือว่าจะเป็น การร่วงเลยก็ได้ถูกไหมสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าโอกาสที่ Bitcoin เนี่ยจะตกเนี่ยน่าจะเริ่มมีมากกว่าแล้วในอนาคตนะครับ ไม่ใช่หมายถึงว่าตอนนี้เนาะแต่หมายถึงว่าเริ่มเสี่ยงแล้วที่จะซื้อ Bitcoin ในแถวนี้นะครับ แต่อีกแง่มุมหนึ่งถ้าเกิดว่า Bitcoin สามารถทะลุขึ้นไปได้ในช่วงนี้นะ ในระยะเวลาประมาณ สองถึงสาม เดือนนี้ Bitcoin สามารถขึ้นไป ยืนเหนือ high ใหม่ได้เนี่ย Bitcoin จะไปเจอกันอีกทีเนี่ย ผมคิดว่ามีโอกาสที่จะขึ้นไปแรงจนถึงประมาณแสนสี่หมื่นหรือแสนห้าหมื่นได้เลยนะครับ ก็มีอยู่ประมาณ สอง ทางเนาะในตอนนี้ที่ผมคิด แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมาดูนะ มีอีกสัญญาณหนึ่งที่ผมกำลังรอดูว่ามันจะเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ ก็คือ three day dead cross นั่นเอง ถ้าเกิดว่า Bitcoin เนี่ยเกิดสัญญาณ three day dead cross เนี่ย จากในอดีตเราจะเห็นเนาะว่าตัดกันเมื่อไหร่ bearish เกิดทันทีนะครับ หรือว่าตลาดขาลงเกิดทันทีเนาะ เส้นสีเขียวตัดลงมาอยู่ต่ำกว่าเส้นสีแดงเมื่อไหร่เกิดขึ้น ในปี สองพันสิบแปด เส้นสีเขียวตัดลงมาอยู่ต่ำกว่าเส้นสีแดงเมื่อไหร่เกิดขึ้นนะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับ ก่อนที่มันจะเกิดเข้าสู่ตลาด bearish เนี่ย มันมักจะมีสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นนะ และอยากให้เพื่อนสังเกตกันเป็นพิเศษนะครับ ราคาบิดคอยน์เนี่ยจะ drop ลงมาหรือว่าตกลงมาอยู่ต่ำกว่าเส้นสีเขียวข้างบน เห็นไหมตรงเนี้ยเส้นสีเขียวเนี่ย แล้วก็เล่นอยู่ในกรอบเส้นสีเขียวนี่แหละ ขึ้นไปชนก็ไม่ผ่านก็ร่วง ไม่ชนไม่ผ่านร่วง สุดท้ายกลายเป็น bearish นะครับ ในปี สองพันสิบแปด ทีนี้ลองมาดูปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ รอบนี้อาจจะมีการร่วงลงมารอบนึงแล้วกลับขึ้นไปใหม่ เป็นการล้างสาย short ก็ได้นะครับ แล้วก็ลงมาใหม่อีกรอบนึงอยู่ในกรอบนี้แหละ ระหว่างสีเขียวและสีแดงนะครับ ตกลงมาอยู่ต่ำกว่าเส้นสีเขียว ขึ้นไปชนไม่ผ่าน ขึ้นไปชนไม่ผ่าน กลายเป็น bearish ทีนี้เพื่อนๆลองมาดูปัจจุบันนะครับ มันดูมีเค้าโครงเหมือนกันนะ ที่อาจจะมีโอกาสนะครับ ผมไม่ได้การันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะว่ามันจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่มันเริ่มมีเค้าโครงในการหลุดลงมาอยู่ต่ำกว่าเส้นสีเขียวแล้ว เราจะเห็นเนาะว่ารอบนี้เนี่ยเป็นการหลุดลงมาแล้วหลอกถูกไหม แล้วมันขึ้นไปนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าปัจจุบันเนี่ยมันจะหลอกหรือเปล่า คือมันจะเป็นการหลุดต่ำลงมาแล้วขึ้นไปชนเส้นสีเขียวแล้วไม่ผ่านสักทีนะครับ แล้วก็ลงมาลงมาเล่นอยู่แถวเนี้ยไปเรื่อยๆเนาะ จนเส้นสีเขียวกับเส้นสีแดงเนี่ยเกิดการ ตัดกัน อ่า ตรงนั้นแหละอาจจะเริ่มเป็นตลาด bearish ที่แท้จริงเกิดขึ้นนะครับ ก็อยากจะให้เพื่อนสังเกตและดูกันให้ดีๆนะครับ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หน่อยนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ